อ่าครับเมื่อนี้พาคนงานมา
โอ้
ตัดลำมัน
เฮ้ยพระเจ้ากำลังอ้าปากบ่
เออ
เพิ่นลงเฟซเพิ่นลงใส่เฮ็ดวิดีโอเหรอ จะอ้าปาก
คนโหลดเฮ็ดเป็น
อันนึงของข่อยอยู่พุ่นอยู่
คนงานมียายอ้ว
อืม
ยายผันยายจอย
บ่ทายเอาแต่ร่วมกันหลายๆพุ่นเนาะ
เออ เออ
อืม มาตัดลำมันมื้อนี้ติ
นี่ อันนี้อันนี้คนรับไส้ ล่างถ้วย
เออ
คนรับใส่ล่างถวยจังไดกินแล้วก็ล่าง
อืม
กินแล้วก็ล่างก็เนาะ
นี่นะครับพากันมาตัดลำมัน
บ่ล่างได้บ่
ตายแดดบ่
คนตั้งเขาบอกไม่ดี
เออ
เนี่ย
เออมันบอกกับหลานเพิ่น อยู่กับหลานแน่นอน
อืม
อ๋อครับ
การโอ้ตีว่ามันมาคืออยู่ในเขต
เล่านี่ล่ะ
หาคนงานกำลังกินข้าวกันอยู่ครับกินข้าวอิ่มแล้วก็ สิพากันมาตัดลำมันต่อ เออ จะพาไปดูลำมัน สวยงามมากเลยครับลำมันน่ะ นะครับลำมันพันเจ็ดมังกรครับเนี่ย อันนี้ที่ตัดไปปลูกแปลงสิบ แปดไร่ครับเนี่ย เพราะว่ายี่สิบไร่แล้วเบิดแล้วครับเกิดงามเบิดแล้วครับ ที่นี่ก็สิ ตัดไปปลูกแปลงสิบแปดไร่ต่อครับ ถ้าคนงานมาตัดลำมันครับ นะครับลำงามงามครับลำมันนะ แปด อันเจ็ดมังกรครับเนี่ย ต่อไปก็ที่ปลูกแต่เจ็ดมังกรครับเพราะว่าลำมันเหลือเยอะแยะเลยครับ ผู้ใดสนใจก็มาซื้อเอาเด้อครับเด้อไร่ละสองพันครับเนี่ยเบื้องลำมันรถครับหัว งามงามครับ อืม ขอบคุณนะครับ ลำมันพันเจ็ดมังกร สวยงามมากครับมีแต่ลำใหญ่ๆ สูงพร้อมครับ คุณครับเบิ้งลำมัน งามจังเลยครับบ่หกนะครับเด้อแปลนไปเตือนครับหัวเบิ้งรถ เบิ้งเอาครับผลลำมันนะ แปลนดี ผล ลำมันนะครับ พาคนงานมาตัด กันที่ขนเอาไปฟักบ้านครับ ลำมันพันเจ็ดมังกร ปีนี้ อันว่าจะขุดเดือนธันวาได้ครับเนี่ยขุดมันเดือนธันวาเบื้องหัวมัน แต่เขือบ บักง่ายเลยครับหัว แต่ปลูกที่ครับเนี่ยที่ ทีมากเลย เออ คนงานยังบ่ทันได้ลงมาเถอะครับคนคนงานน่ะ มันกำลังกินส้มกันอยู่ เพราะมันแดดร้อนอย่าเกิน โอ้งามครับลำมันน่ะ นี่นะครับพันมันเจ็ดมังกรครับเบิ่งเอารถครับ อ่าคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณนะครับเด้อที่กดติดตาม